Here's the thing that I got on my mind.
สวัสดีครับเพื่อนๆที่ผมช่องตูนเม Channel นะครับทุกคนวันนี้ตูนก็จะมาทำการย้อมผมสีบลอนด์กันนะครับซึ่งตูนก็ไม่รู้ว่ามันจะได้สีบลอนด์หรือไม่นะครับทุกคนตูนอ่ะ อยากทำผมสีบลอนด์มานานแล้วแต่ว่าผมตูนไม่เคยทำได้สักทีเพราะตูนเป็นคนที่ผมหนามากและที่สำคัญผมหยิกนะครับวันนี้ตูนก็จะมาลองทำผมสีด้วยตัวเองดูนะครับวันนี้เราจะมากัดผมก่อนนะครับก็วันนี้ item ที่เราจะมากัดกันนะครับก็คือ item นี่นะครับทุกคน nigao Max Light นะครับก็มีคนรีวิวว่ามันสามารถกัดผมให้ขาวได้จริงแล้วก็ผมเสียน้อยและได้สีที่เท่ากันแต่ว่าตูนไม่ได้หวังว่าสีมันจะเท่ากันหรอกเพราะตูนเคยผ่านการทำผมสีแดงผ่านการทำผมสีเข้มก็คือสีน้ำตาลเข้มก็ไม่ได้หวังว่าผมมันจะเรียบเสมอกันแต่ตูนแค่อยากลองดูว่าตูนจะสามารถทำเหมือนที่ร้านทำผมได้ไหมเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะครับทุกคนกับ nigao Super White นะครับมันไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะทุกคนแต่ว่าเราก็อยากจะทำแค่นั้นแหละเดี๋ยวเราไปชมกันเลยก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวขอถอดเสื้อก่อนนะครับอย่า มา comment รามกกับเรานะมาผสมกันก่อนเลยใช้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคนนี่ กลิ่นหอมตูนก็จะเท developer นะครับลงไปเลยมันเป็นครีมนะอืมมันไม่ออกออกแล้วนี่ดูเป็นครีมจริงเพราะปกติที่ตูนเคยใช้ตัวกัดแบรนด์อื่นๆนะครับที่เป็นน้ำ developer ที่เร็วๆแล้วก็ใส่ตัวที่เป็นอีกตัวนึงลงไปเลยนะครับทุกคนตูนก็จะเจาะมันมีที่เจาะมาให้นะครับเราใส่ไปให้หมดเลย คนไปเลยปิ้ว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 ดูซิว่าเราจะรอดไหมนะทุกคน ทุกคนตูนก็ลงยากัดเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้รออีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วเราก็จะมาล้างออกกันนะครับ ตอนนี้ก็ครบสามสิบนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปล้างผมกันเลยครับ เดี๋ยวจะมาย้อมรอบที่สองต่อนะครับเพราะตัวนี้รู้สึกว่ามันก็เหลืองไปแต่ว่าตูก็รู้สึกว่าไม่ได้ไม่ชอบนะก็เก๋ๆแต่ก็ยังอยากได้ขาวกว่านี้อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาลงรอบที่สองกันนะครับทุกคนไปพบกันนะครับ
How the world's making people go blind. Solitary, ordinary, don't sit well with my gut.
ทุกคนอันนี้ก็กัดรอบสองเสร็จแล้วนะทุกคนมันก็จะสว่างมากขึ้นเลยนะทุกคนโดยเฉพาะตรงนี้คือเริ่มขาวแล้วเดี๋ยวเราจะลงสีนิดนึงนะเทาๆม่วงๆจริงๆอยากให้มันขาวกว่านี้แต่ว่าอยากพักหัวก่อนเพราะว่าเริ่มแสบแล้วแต่ว่าผมไม่ค่อยเสียมากนะรู้สึกว่าผมฝืดแต่ว่าไม่ได้มีแบบเป็นวุ้นหรืออะไรเลยเพราะว่าตูนผ่านทั้งการยืดผ่านการทำสีมาแบบหลายรอบมากล่าสุดคือสีแดงอะยังโอเคเลยนะกับสภาพผมคือแบบไม่ได้แย่เท่าที่คิดอะคือในใจคือคิดไปแล้วว่าต้องช็อตแน่แต่มันไม่ช็อตเว้ยแบรนด์นี้ตามในเน็ตคือดีจริงไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ว่าดีมากคืออยากให้ทุกคนลองใช้ อันนี้ก็เกิดมาอันนี้เป็นสีที่อ่อนที่สุดในชีวิตเลยนะครับก็คือจะออกแบบเทาๆแล้วก็มีแบบเรืองๆอยู่นิดนึงเพราะว่าตูนแบบไม่ได้ย้อมไม่ได้ย้อมสีนานนะครับตูนก็ใส่สีไปนิดนึงแล้วก็รอเวลาแค่ประมาณสิบห้านาทีตูนก็ล้างออกนะครับสีนี้ก็ไม่ได้แย่เลยแล้วก็สภาพผมก็ไม่ได้เสียมากเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นยังไงตูนก็จะถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายรูปให้ทุกคนดูนะครับทุกคนก็ประทับใจกับฝีมือตัวเองในตอนนี้มันพอสมควรบ๊ายบายทุกคนอันนี้คือสีผมวันนี้นะครับสีก็มีความแบบออกเทาๆเหลืองๆนะครับทุกคนตูนชอบนะไม่เคยแบบคิดว่าตัวเองไว้ผมแบบสีสว่างแล้วรอดนะครับทุกคนก็ยังไงเดี๋ยวตูนจะขึ้นรูปให้ทุกคนดูนะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตูนด้วยนะครับที่ยังไม่ใช่การติดต่อคือ ไอ จี นะครับตะดึง Facebook นะครับตะดึงใครอยากให้ตูนทำอะไรก็สามารถเมนคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะครับมาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับทุกคนก็วันนี้ตูนก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย